ได้เดี๋ยวผมลองคัดแยกให้ขออนุญาตนะ เจอเหรียญเสือน้อยหลวงพ่อสุดวัดกาหลงทองแดงเหรียญหนึ่งเหรียญพ่อทองเท่า20สวยๆหลายๆพันเหรียญหนึ่งนี่ฮะสภาพสวยอย่างเงี้ยก็หลายๆพันเลยรุ่นเดียวกันต่างสภาพคนละราคานะแบบเนี้ยนะครับ อันไหนไม่แท้ผมแยกให้เนาะองค์ไหนที่ขายได้ผมแยกไว้ปล่อยได้แยกไว้อ่ะ มีเหรียญป้องอ้อยปู่เพิ่มที่เจอนะครับวันนี้สวยๆก็ 2,000 2,500 นะครับแบบนี้ สมเด็จย่าโอเคอย่างนี้คือกิ่ง90ปีสมเด็จย่านะครับหลายๆพัน แบบนี้ มีหลวงพ่อโสธรปั๊ม06แบบนี้ก็หลักพันนะครับ คือมาแล้วเนี่ยแต่ละคนมีพระไม่เหมือนกันต้องบอกก่อนว่าบางคนอาจจะเก็บเก่าบางคนอาจจะมีของสะสมที่บ้านอันนี้ทองนะ เหรียญราชินีทองคำนะครับไซส์เล็กสุด ชุดนี้ผมก็ซื้อเป็นตัวเลขให้ได้พี่ลองดูก่อนได้วันนี้ก็จบประมาณเท่านี้แหละฮะก็คือตามที่หน้าพระที่มีดูจากรูปแล้วไม่ว่าจะแพงหรือถูกจริงๆดูจากแค่นี้ในไลน์ผมจำได้ผมเป็นคนดูเองนี่แหละจะเห็นแค่เสือน้อยเห็นอะไรพวกนี้แหละแต่ว่าผมอะรู้ว่ามีพระแท้แน่ถ้าอยากจะขายก็เลยนัดกันได้ดู ได้มีอะไรจริงๆซื้อพระขายพระไม่ได้ยากง่ายนิดเดียวลองติดต่อมาแล้วกันนะครับขอบคุณมากอ่ะเคลียร์ตังค์ หลังจากที่เราซื้อพระเสร็จแล้วนะครับ หนึ่งที่ดูพระกันต่อดูที่ไหนชลบุรีมีอะไรต้องไปดูได้ยินข่าวมาว่าพระบูชาแบบเยอะจัดก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้จะได้พระบูชาได้เช่าแล้วมีความรู้อะไรแบ่งปัน FC
ผมฮะ ผมเป็นข้าราชการเก่าสะสมฮะผมชอบมากแล้วก็อันนั้นคุณพ่อไมตรีให้มานั่นน่ะคือรู้จักไหมฮะดรไมตรีบุญสูงอ่ะ
สะสม ไปป่า ไมตรีดรไมตรีเหรอ
เนี่ ยผมว่า
โอ้พูดแล้วขนลุก
คืออย่างนี้ผมว่าไปตามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันเกิดท่านใน7
ครับ
มีนาจากท่านแต่ท่านไม่รู้จัก
เราไม่รู้จักเรา
แล้วไปถึงแล้วก็ไปรอหน้าบ้านในยุคนั้นนะโอ้ยไปรถเมล์ไปรถทัวร์แล้วคนในบ้านเขาออกมาไปหาท่านทุกปีวันที่7ในหัวลงมาแล้วผมก็เห็นครั้งแรกโอ้โหตัวท่านเล็กนิดเดียวใส่ชุดขาวทั้งชุดเลยสักเสือพาดไปตรงเนี้ยผมให้ทำ
ข้างหลังนี่คุณอาไปทำตลับเขียนว่าบุญสูงซึ่งชัดเจนมากนะ
ใช่ ครับช่วง
เดี๋ยวเรามาดู
ให้เล่นท้องถิ่น
อย่างองค์นี้คือองค์สักวันเหรอครับคุณอาหรือว่าอะไร
ไอ้นี่ เทที่หน้าโบสถ์วัดบวรพระพุทธอภัยสมังคีที่สร้างวัดยานปี 25
อ๋อใช่ใช่ก็เหรียญสกสิกรไง
ครับครับใช่ใช่
อันนี้พระบูชานะครับผมเพิ่งเคยเห็น
จะมีเหรียญท่านอยู่ไหม ครับครับ
เป็นพิมพ์พระพุทธนี่แหละแต่ว่าเจอแต่เหรียญ
แล้ว ที่สารกลางจะมี
เอาอย่างนี้รุ่นไหนคุณอาที่จองไว้
นี่แม่ทัพภาค3นะฮะ
ก็มทบแม่
หมายเลข 39หามทบ
นี่แม่ทัพภาคนะครับกองทัพภาคที่3
ครับครับ เดิมนะ
5.9 นิ้วเดิมๆพร้อมครอบ
ครับ ครับ
บอกได้เลยว่าอย่างนี้หลายๆหมื่นเกจิอาจารย์ที่นับถือ
ครับ สายหลวงปู่มั่นอาไปอยู่ตอนบวชวัดบวรพอเสร็จสอนยาสมเด็จอาก็เลยมาบอกที่บ้านว่า
เยอะ ครับ
เดี๋ยวจะขอไปปฏิบัติธรรมพ่อยังไม่ลาสิกขาไปขอไปอยู่กับหลวงปู่ล่าเขมาปโตครูเจ้าก็หลวง
ออกไปเจอหลวงปู่ล่า
ครับไปอยู่กับหลวงปู่ล่าเลย15 วันอาโชคดีมากสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ปรากฏว่าอาไปเข็นท่านโยกรมท่านไม่พูดแล้วอาอุ้มรูปร่างท่านเล็กนิดเดียวอาอุ้มท่านพอท่านฉันเสร็จท่านใส่รถเข็นโยมที่วัดเขาถ่ายรูปไว้ได้ แล้วเขาก็ไปถามเขาก็ถ่ายเสร็จปุ๊บเขาก็ไปถามพระที่วัดว่าพระรูปเนี่ยไปไหนเขาถ่ายเอากล้องถ่ายไว้ให้เขาบอกเขาส่งมาเนี่ยฉันฉีกดูแล้วมันเป็นรูปเธอนี่ท่านไปอยู่กับอาจารย์ชอบมาเลยเนี่ยโอ้โหทำไม มีบุญอย่างนี้
ทำไมมีวาสนาอย่างนี้
ครับเดี๋ยวมีรูปกับพระอาจารย์ชอบอยู่เขาเขียนไทยจงกรม
ต้องบอกก่อนว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับชีวิตคนคนหนึ่งที่การที่ไปหาเกจิอาจารย์พระอรหันต์
ครับ ครับ
สายหลวงปู่มั่นได้ครบหรือหลายๆองค์นี่บอกตรงว่ามีวาสนามาก
ครับครับแล้วหลวงปู่เทศนะ
โอเคมาเอากระดาษจดเลยเดี๋ยวจะได้
แล้วภาพใช้เลยภาพเลย เดี๋ยวหยิบมา
ตีเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยให้คุณอาดูอีกทีก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจขายหรือไม่ขายหรืออะไรค่อยว่ากันมาแล้วอย่างเงี้ยถ้าในความคิดของคุณอาหรือตอนที่เอามาเนี่ยปีอะไรฮะขอความกระจ่างชัดในความรู้นิดนึง
ครับครับ อันนี้มัน คือก็ทำแล้วก็เข้าใจว่า มันหล่อไม่ทันนะเขาก็เลยสั่งเครื่องมาตอนก็เอาเข้าสภานะตรงนี้เป็นยติเอาเข้าสภาเร่งด่วนเลยเพื่อไปซื้อเครื่องมาทำมาฉีดอ่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ที่คนที่สั่งจองไว้ก็เลยมาตีตัวเลข
ครับ
ครับแล้ว
ก็เลยกลายเป็นหนังไก่ครั้งที่สอง
คุณบูมลองดู ใช่ครับ ก็เป็นหนังไก่มันก็เลย
ที่เขาเรียกว่าหนังไก่เพราะว่าข้างในหล่อมาแล้วมันย่นๆเหมือนหนังไก่เขาเลยเรียกหนังไก่
ใช่ครับใช่ใช่ ครับ
แบบนี้นะพปลรุ่น08แต่08สร้างหลายครั้งเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็คือหนังไก่
ครับครับ หนังไก่
เดี๋ยววันนี้จะมีหลายแบบให้ดูเพราะว่าคุณอาเป็นศิษย์สายวัดบวรอายกไป ถ้าได้องค์นี้ไปบูมจักรเพชรไม่ได้ขายอยู่แล้วบอกเลยเจ้าแม่ทับทิมใช่ไหมหรือว่าเขาจะทำเขา
แล้วเขาอยู่นะ อาเรียกไม่ถูกนี่อันนี้นี่อันนี้เจ้าแม่ทับทิมนี่ร่างเก่า
อันนี้คือเจ้าแม่
ทับทิมนี่ของเก่านะ
ทับทิม อันนี้ไม้แบบไม้ลงสีดูดิแบบ
บ้านคุณวิชัยคุณย่าเนื่อง ใช่
โอ้ยจี๊ดเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวยกมาให้ดูสาธุ เดี๋ยวยังจดไปด้วยนะตั้งเดิมเป็นของบ้านใครเนี่ย
ก็เหมือนก็จะเป็นอะไรเนาะ
เห็นไหมฮะเป็นไม้ครับ
ครับ
โบราณจะเป็นไม้ทำจากไม้แล้วก็มีการลงสีแต่งองค์ทรงเครื่องบอกได้เลยว่าอันนี้เหรอผมว่า150 ปีต้องมีวะเหมือนเดจาวูที่นี่ปะ
นะ นะ
เหมือนมีคนมาพูดเจ้าแม่ทับทิมกับกูในฝันตอนนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าใครใช่ป่ะแล้วเนี้ยอันเนี้ยช็อตนี้เลย
แล้วก็ ครับ อ่า
ไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเจ้าแม่ทับทิมผมเพิ่งทราบ
ไม่เป็นร่าง ครับ เจ้าแม่ทับทิมฮะเจ้าแม่ทับทิม
เขาต้องไหว้เหรอคนทะเล
คนทะเลต้องไหว้คนทะเลก็
โพ้นทะเลใช่ไหมโอเค
โพ้นทะเล
ไม่ต้องเกรงใจผม กินไทย องค์นี้ใช่ไหมคือแรก
ใช่ใช่อันนี้สูตร8ครับผมของวัดบวรเขา
แรกสุด นี่ครับ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง
นี่อันนี้รูปนี่เลยเดิมๆเลย
ปี15ครับเต็มเต็ม
นี่ใครจะมาเอาเนี่ยไอพิธีจักรพรรดิเนี่ย
พิธีจักรพรรดิแต่ว่าเป็นรูปสีแล้วก็คนที่สะสมไว้ดูกรอบเดี๋ยโบราณปะ
ใช่เป็นรูปสี อ่า
กี่ปีแล้ววะตอนนี้65ก็50 ปีพอดี ใบนี้50 ปีพอดีแล้ว
เอามาจะชอบก็เอาไป
เอาอยู่แล้วครับพวกนี้จัดให้จัดให้อันนี้คืออะไร
ซึ่งไว้
สวัสดิ์ผ่องสกุลผู้พิมพ์
อะไรพระ อะไรอะไรนะ
หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาพยันคูรูปพรมธาดาอันนี้จะอยู่บ้านบูมจักรเพชรไม่ได้ไปไหนผืนนี้นะครับผมไม่เคยได้เลยผมเคยได้แต่เป็นเสื้อยันนี่คือของหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาโอ้โห โอ้ my god
Oh my god.
แล้วก็มีนายจะมาเอานายผมบอกว่า
ตอนนั้น ไปทำบุญเท่าไหร่
ตอนนั้นน่ะบรรพบุรุษเขาบูชามาเขาบอกว่า1,600เขาบอกว่าทำไมรู้ไหม ลมดำมันแพงกว่าที่ไม่ลมดำ100เขาบอกไว้แบบนี้นะ แล้วเสร็จแล้วก็
ตัวจริงบูมจักรเพชรมาซื้อพบลกฐินต้นช้าง
ครับน้ำเสียง
มีฉัตร
น้ำ
ด้วยนะมีฉัตรด้วยนะวันนี้จ่ายหลักแสนเดิมเดิมแบบไม่รู้จะเดิมยังไงอะจะซื้อให้ดีที่สุดจะซื้อให้แบบให้สมพระเกียรติเก็บมากี่ปี
ดีชัดครับ ก็อาก็ ครับครับโอ้โหเก็บครับ
ผมเข้าใจคนเก็บมาทุกคนแบบมีคุณค่าทางจิตใจไหว้มาไม่รู้
ครับ โอ้โห
กี่รอบแล้วอะ
ฮะ
คุณมานั่งถ่ายตรงข้ามผมเลยวิวดีมากเลยโอ้โหพระดีด้วย พระร่วงหน้าพระธาตุจังหวัดชลบุรีแบบนี้เขาว่ากันว่าหลวงปู่ทิมมาร่วมเสกด้วย ซึ่งเป็นพระที่ยังไม่แพงนะแต่ว่าเป็นพระดีตอนนี้มีเหรียญเสริมหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดครับตอนนี้กำลังรุนแรงราคาเดี๋ยวขยับให้ตามราคาปัจจุบันวันนี้นี่ฮะเจออยู่2เหรียญ
ใช่
เหรียญหลวงพ่อคง ต่อเลย เก็บพระดีจริงๆมีปกเจเลนะครับท่านเจ้าคุณนอ คนที่อยู่ยุวพุทธคนที่อยู่บางทรายเนี่ยหลายหลายท่านมีแน่นอนใครดูคลิปนี้อยู่ยุวพุทธสมัยก่อนใครเคยไปทำบุญพระบางรุ่นขายได้ปล่อยได้
อ่า ครับครับ
นะครับลองมาดูกันเนาะ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญสมอเรือคุณอาเป็นอีกหนึ่งเสียง ยืนยันว่าหลวงพ่ออีมา
ครับใช่ใช่
ใครเป็นคนบอกไว้ครับ
จากมือเขาเป็นเสรีไทย
อ๋อ
ครับผมแล้ว
สมัยก่อนเป็นเสรีไทย
ใช่แล้วเขามี
นี่นะเหรียญสมอเรือพ่ออีนะครับ
ครับผม
เนื้อเงินแบบนี้ก็หลักพัน ซึ่งผมก็เพิ่งได้ยิน
ถ้าคนพื้นที่เขาจะรู้กัน
ถ้าคนพื้นที่ก็จะรู้ว่าพ่ออีมาเสกแน่
อ่า
ปิดตาวัดกุดโง้งหลวงปู่ทิมครับ บอกตรงๆว่าคุณอาเก็บพระดีจริงๆถึงอาจจะไม่ได้สูงต่อองค์นะแต่ว่าแท้แล้วแบบ
ครับครับ
คือเงินไม่หายแล้วยังอยู่อะยังไงก็ happy องค์นี้คือ พระสมเด็จ นะครับปี 2496 ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว
อ๋อ
ครับเป็นยันสาริกาอยู่ด้านหลังแบบนี้ก็หลักหมื่น ซึ่งองค์นี้แท้ โอเค
ขายไปตอนนั้น
โอ้เสียดายเนาะ
อาขายไป
25 เสมาเนี่ยเห็นไหมเป็นกล่องทองคำนะครับ
ทองคำเลยจิ๊บเลยนี่เธอเนี่ยเลยเก็บกลับไปดู
ดูกันไว้สมัยก่อนนี่คือกองกระสาบกรมธนารักษ์ปี 2500 ใครมีเหรียญนี้ขอซื้อกล่องได้นะผมขายให้คุณอาร์ตให้ได้
ครับ อ่า สวยมากเลย อ่า
มีปัญหาบอกได้เดี๋ยวจัดให้
อ่า
อันนี้คือกล่องอะไรครับเนี่ย
เออ มันอยู่พอดีมันอยู่ในกล่องเดี๋ยวเปิดดูมัน
เป็นเสด็จพ่อร 6พ่อพิงวัดบางประกอบไงนี่ไงนี่
มี อาใส่ไว้ ว่าเลมาใส่ไว้
เฮ้ยแท้แบบแท้จริงๆเว้ย แท้แบบแท้จริงๆบอกให้ เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคชลบุรีชัดเจนหลวงปู่เพียง
นี่นะนี่เดี๋ยวดูถุงนี้นี่
ถ้ากล่องนี้ไม่เอากลับนี่เสียใจแย่เลยเพราะอะไรวะปี๊ด นี่รูปถ่ายงานศพหลวงปู่เฮียง
มันอาย ปีแต่ว่าอาไปพระราชทานเพลิงศพ แต่หลวงปู่เฮียงนอนบนก็ไม่เขาเรียกเตียง summer bed อะที่แก๊ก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 ครับผมปี 63 ครับผม
2463 หลวงก่อนหลวงปู่เฮียงบวชพระยัน
ก่อนหลวงปู่เฮียงปู่เฮียงบวชปี64
นมัสการพระพุทธเจ้า10 ทิศสวดมนต์เช้าจงอธิษฐานความปรารถนาเทิน
ครับ
จี๊ดมาก
ครับเนี่ย
ดูเอานะทุกคนพิจารณาเอาดูสิความหายากและความศักดิ์สิทธิ์และความนับถือหลวงพ่อเฮียงวัดป่าถ้าถามว่าผืนนี้เป็นหลวงพ่อเดิม
ปู่เฮียง
บูมจักรเพชรรับสตาร์ทเบื้องต้นเลย100,000ขอสวยพญารอยเท้าความเจริญก้าวหน้ามีอะไรต่างๆที่เป็นปริศนาธรรมผมเชื่อว่าอยู่ในนี้หมด
ครับครับ
หลังจากวันนี้นะครับบูมจักรเพชรก็เดินทางมาที่ชลบุรีแล้วก็เมกะบางนาซึ่งเมกะบางนาก็หลักหมื่นนะครับส่วนชลบุรีเนี่ยหลักหลายหลายแสนได้เช่าทั้งพระบูชาได้ฟังทั้งประวัติได้ฟังทั้งพระเครื่องที่ไปรับมากับมือเหตุการณ์ต่างๆทั้งเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องของส่วนตัวบุคคลพระเครื่องบางอย่างที่ไม่สามารถมีเงินแล้วหาได้อย่างเช่นอย่างเงี้ยเจ้าแม่ทับทิมองค์นี้คือคุณอาตั้งใจที่จะให้ผมเลยซึ่งผมก็ขอเช่าไปแต่ว่าเป็นไม้แกะโบราณเป็นร้อยปีซึ่งองค์นี้ผมเอาไว้บูชาได้ความเมตตาจากเจ้าของบ้านการเช่าพระเนี่ยนะครับต่อไปนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะปล่อยพระหรืออยากจะเช่าพระหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องช่องของเราบูมจักรเพชรตัวของผมร้านของผมทีมงานของผมพร้อมที่จะให้บริการทุกท่านจริงๆพบกันใหม่ในคลิปหน้ามีอะไรพาไปดูแบบไหนได้ความรู้อะไรเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ ได้ครับเดี๋ยวคุณขอฝากเพจใหม่ Decode Life ศาสตร์ตัวเลขพลิกชีวิตทางเรานะครับรับบริการทั้งดูดวงไทยดูดวงจีนปรึกษาเกี่ยวกับดวงชะตาราศีที่มีผลต่อดวงดาวดูจากวันเดือนปีเกิดและเบอร์โทรศัพท์นะครับทะเบียนรถรวมถึงการไปดูฮวงจุ้ยถึงบ้านเสริมสิริมงคลต่างๆประจำธาตุประจำปีนักษัตรประจำปีเกิดซึ่งสามารถจัดได้และวางได้นะครับผมก็จะไปกับอาจารย์ธดาเสนีวงศ์ณอยุธยาและผมบูมจักรเพชรนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และนัดเบอร์นัดคิวได้เลยนะครับ